ข่าวนี้มันคือมหากาพย์ที่เต็มไปด้วยการพลิกผันชนิดที่ทำให้เรานั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว ท่ามกลางสมรภูมิซื้อขายนักเตะที่ร้อนระอุ ราวกับไฟบรรลัยกัลป์ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าไล่ล่าตัวกองหน้าเป้าหมายอันดับหนึ่ง อย่าง Benjamin Sesko จาก RB Leipzig อย่างไม่ลดละ ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายดายเพราะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็สนใจ Sesko อย่างจริงจังเช่นกัน แถมยังพร้อมจะเสนอค่าเหนื่อยและค่าตัว 64 ล้านปอนด์ตามที่ไลป์ซิกต้องการอีกด้วย นี่มันเหมือนศึกแย่งชิงยอดดาบในตำนานที่สองจอมยุทธต่างก็ต้องการครอบครอง แต่ก่อนจะไปถึงเรื่อง Sesko ข่าวใหญ่ที่ทำให้แฟนบอล Red Devils ต้องอึ้งไปตามๆกันก็คือ การตัดสินใจพลิกแผนครั้งใหญ่ของกุนซือ Ruben Amorim เกี่ยวกับอนาคตของ Kobbie Mainoo มิกบราวน์อดีตหัวหน้าแมวมองของสโมสรเปิดเผยว่า ครั้งหนึ่งยูไนเต็ดเคยมีแผนบ้าคลั่งที่จะขาย Kobbie Mainoo ออกไป เพื่อระดมทุนและรักษาสมดุลทางการเงินให้สอดคล้องกับกฎ PSR Profitability and Sustainability Rules และ FFP Financial Fair Play แต่ตอนนี้แผนนั้นถูกยกเลิกไปแล้ว นี่มันเหมือนกับผู้กำกับหนังที่กำลังจะหักมุมตัวละครเอกทิ้งไปกลางเรื่อง แต่จู่ๆก็เปลี่ยนใจ เพราะรู้ว่าคนดูจะไม่ยอมรับ บราวน์ให้ความเห็นส่วนตัวว่า ไม่น่าจะมีใครคิดจะปล่อย Kobbie Mainoo ไปตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นความคิดที่บ้ามากๆ เขายังบอกอีกว่าการที่ Mainoo ไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ก่อนหน้านี้ทำให้ดูเหมือนว่าเขาอยากจะย้ายออกจากทีม แต่ความสนใจจากทีมอื่นก็ไม่ได้มากเท่าที่คาดไว้ ซึ่งสุดท้ายแล้วจากที่ได้ยินมา Mainoo จะมีความสุขที่จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลใหม่ และหวังว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นในทีมของอาโมริม นี่คือข่าวดีสุดๆสำหรับแฟนๆ ครับ ในขณะเดียวกันการปรับโครงสร้างทีมของอาโมริมก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ ดิโอโก ดาโล แบ็คขวาคนสำคัญ ได้ออกมากล่าวชื่นชมมาตรฐานอันชัดเจนของกุนซือชาวโปรตุเกสว่า เขาพูดชัดเจนว่า ถ้าคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม คุณก็ต้องอยู่ที่นี่ ถ้าคุณไม่สามารถทำตามมาตรฐานได้ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคุณ ดาโลยังเสริมอีกว่า มันคือข้อความที่ชัดเจนว่า ถ้าคุณเริ่มต้นช่วงปรีซีซั่นนั่นเป็นเพราะเขาเชื่อว่าเราคือกลุ่มคนที่ควรจะอยู่ที่นี่ นี่มันเหมือนกับอาโมริมกำลังสร้างสโมสรนักสู้ ที่มีแต่คนที่พร้อมจะทุ่มเท และมีใจให้สโมสรอย่างแท้จริง ส่วนในตลาดซื้อขายนักเตะอื่น ๆ ที่ร้อนระอุไม่แพ้กัน การปล่อยยืมตัว สโมสรได้ยืนยันการปล่อยตัวแจ็ค สมูเฮาส์มิดฟิลด์ดาวรุ่ง และอีธาน วีสลีย์กองหน้าวัย 19 ปีออกไปแบบยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล วีสลีย์ผู้ซึ่งเป็นศิษย์เก่าแอคาเดมี่คนที่ 250 ของสโมสร หวังจะทำผลงานได้ดีขึ้นกับนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์หลังจากที่ฤดูกาลก่อนไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามกับวอลซอล กลุ่มผู้เล่นถูกเนรเทศ อเลฮานโดร กานาโช แอนโทนี เจดอน ซานโช และไทเรล มาลาเซีย ยังคงถูกเนรเทศให้ฝึกซ้อมที่คาริงตันแยกจากทีมชุดใหญ่ และกำลังมองหาทางย้ายออกจากทีม โดยเฉพาะกานาโช มีข่าวว่าเชลซีกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ และเจ้าตัวก็ตั้งเป้าหมายที่จะย้ายไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย ซึ่งถ้ากานาโชไปเชลซีได้จริง ก็จะทำให้ยูไนเต็ดต้องมองหาตัวเลือกอื่นเข้ามาเสริมทีม เจดอน ซานโช ปีกตัวปัญหายังคงฝึกซ้อมที่คาริงตัน แม้จะไม่อยู่ในแผนของอาโมริม และมีรายงานว่าเขาพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยตัวเองลงถึงครึ่งหนึ่ง เพื่อกลับไปร่วมทีมบอรุเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้ง มันเหมือนกับการยอมทำทุกอย่างเพื่อได้กลับไปบ้านเกิดที่อบอุ่นอีกครั้ง หลังจากการผจญภัยที่ล้มเหลว นอกจากนี้ยูเวนตุสก็ยังสนใจซานโชเช่นกัน หากพวกเขาสูญเสียนักเตะในแนวรุกหรือกองหลังไป Benjamin Sesko กลับมาที่เป้าหมายหลักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับ RB Leipzig แล้วว่า พวกเขาพร้อมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับ Sesko หากนักเตะตัดสินใจที่จะย้ายมาร่วมทีม การเจรจากับไลป์ซิกยังคงดำเนินอยู่ และมีข่าวลือถึงดีลสลับตัวครั้งใหญ่ ที่อาจจะส่งรัสมุสฮอยลุนไปไลป์ซิกเพื่อแลกกับ Sesko แต่ยูไนเต็ดคาดว่าการเจรจาอาจใช้เวลาพอสมควร อเล็กซานเดอร์ อีซัก เรื่องนี้พลิกล็อกไม่แพ้กันครับ สกายเจอร์มนีรายงานว่า อเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลได้ปฏิเสธข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์ที่ถูกปัดไปแล้วด้วยซ้ำ โดยอีซักแสดงความชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น และแคมป์ของนักเตะยังคงมองโลกในแง่ดีว่าดีลจะสำเร็จ จานหลุยจี้ดอนนารุมายูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจในตัวจานหลุยจี้ดอนนารุมาผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของ PSG โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากองเดรโอนาน่าหรืออัลไตบายาอิงย้ายออกจากทีม ดอนนารุมากำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา และ PSG กำลังจะเซ็นลูคัสเชียวไวเอมาแทนที่เขา นี่เป็นโอกาสทางการตลาดครั้งใหญ่ หากยูไนเต็ดต้องการผู้รักษาประตูระดับโลกมาแทนโอนาน่าเฮเดนแฮกนี่แผนการขโมยมิดฟิลด์จากมิดเดิลสโบรรายนี้ยังคงอยู่ในวาระ โจอาวพาลิน5เป้าหมายเสริมแดนกลางอีกรายอย่างโจอาวพาลิน5จากบาเยิร์นมิวนิกนั้นหลุดมือไปแล้วครับ เพราะเขาจะย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด 26 ล้านปอนด์นี่มันเหมือนกับเรากำลังจะจับปลาตัวใหญ่ แต่จู่ๆก็มีนกอินทรีบินมาโฉบไปจากมือเราซะงั้น การฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ มีข่าวดีเรื่องผู้เล่นที่บาดเจ็บ องเดรโอนาน่า ลิซานโดร มาติเนส และโจชัวเซอร์คิเซ่ได้กลับมาฝึกซ้อมเบาๆแล้ว มาติเนสใกล้จะกลับมาลงสนามได้หลังจากบาดเจ็บ ACL ในเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนโอนาน่าและเซอร์คิเซ่อาจจะพร้อมสำหรับเกมปรีซีซั่นที่เหลือ ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ การตัดสินใจเก็บ Kobbie Mainoo ไว้กับทีมของอาโมริม ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและทรงพลังให้กับทั้งนักเตะคนอื่นๆ และแฟนบอล มันบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับนักเตะที่มีใจให้สโมสร และมีศักยภาพที่จะเติบโตไปพร้อมกับทีม ไม่ใช่แค่คนที่สามารถระดมทุนได้ ส่วนเรื่อง Benjamin Sesko นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ที่น่าติดตามครับ ถ้ายูไนเต็ดได้ตัวเขามาจริง ๆ มันจะเปลี่ยนมิติในแนวรุกของทีมไปอย่างสิ้นเชิงเลย และการที่ผู้เล่นอย่างกานาโช ซานโชต้องเผชิญกับสถานการณ์ถูกเนรเทศนั้น ก็เป็นเครื่องสะท้อนถึงมาตรฐานใหม่ที่อาโมริมกำลังสร้างขึ้นในทีมครับ ไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่เล่นไม่เต็มที่ หรือไม่เป็นไปตามแผน นี่แหละครับคือความบ้าคลั่งของ Ruben Amorim ที่จะนำพายูไนเต็ดกลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็น